สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมต่ายขายรถยนต์มือสองนะครับ ปีใหม่ไมล์น้อยซื้อรถทั้งทีต้องดีที่สุดกับต่าย เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานี รับประกันทุกอย่างนะพี่ รับประกันโครงสร้าง รับประกันเครื่องเกียร์กล่องนะครับ คันนี้ปีใหม่ไมล์น้อยจริงๆนะครับ Isuzu D-Max Hi-Lander นะครับ เกรด LDA สีขาวตัว cab นะครับ เกียร์ธรรมดาคันนี้บอกตรงๆว่าไม่ผิดหวังนะครับพี่ไม่ผิดหวังสมปรารถนาแน่นอน ซื้อรถทั้งทีต้องดีที่สุดต้องเลือกให้ใช่ของเราที่สุดนะครับ คันนี้เป็น Isuzu D-Max ตัวสูงตัว Hi-Lander สีขาวมาในเกียร์ธรรมดา มาในเกียร์ธรรมดาไฟหน้าโปรเจคเตอร์ตัดหมอกไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับ ทุกอย่างชัดเจนครับ แอร์เย็นเพลงเพราะและที่สำคัญ S-Back เต็มจำนวนนะครับ ทุกอย่างถูกต้องหมดทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นปีใหม่ไมล์น้อยแบบนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ สามหมื่นสามพัน โลต่ายจำหน่ายไม่แรงพี่ต่ายจำหน่ายไม่แรงแนะนำอยากมาดูรถตัวเป็นๆตัวจริงๆ หรือจะมาติดต่อสอบถามต่ายได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก พี่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก มีคำตอบเรื่องรถยนต์มือสองให้พี่แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นไหนคันไหนหรือยี่ห้ออะไร คันนี้กล้องมองหลังชัดเจนนะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟหน้า สว่างชัดเจนติดทุกดวงนะครับ แอร์ต้องเย็นเพลงต้องเพราะปีต้องใหม่ ใหม่ต้องน้อยและที่สำคัญยางอะไหล่แม่แรง ขันล้อขันยางอะไหล่ต่ายจัดให้พี่ทั้งสิ้นนะครับ รถคันนี้บอกตรงๆว่าสวยใสไร้ที่ติไร้ตำหนิพี่ คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่นสามพัน โลปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาต่ายเปิดจำหน่ายขายนะครับ ในช่องทางพิเศษแบบนี้นะ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นพี่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นชอบปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆติดต่อต่ายนะครับที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดได้ตลอดเวลาทุกวันพี่ หรือ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก พี่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก มีคำตอบเรื่องรถยนต์มือสองให้พี่แน่นอน และที่สำคัญฝากติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดถูกใจ ติดตามต่ายช่องนี้สักนิดนะพี่ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้นะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก เบอร์นี้ และที่สำคัญก่อนจากไปพี่ สองพันยี่สิบเอ็ด สามหมื่นสามพัน โล Isuzu D-Max Hi-Lander LDA ราคา ห้าแสนเก้าพัน บาท สดผ่อนไม่ใช่ปัญหา ต่ายมีคำตอบ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ในราคา ห้าแสนเก้าพัน บาท เกียร์ธรรมดาครับผม สวัสดีครับ